สวัสดีครับสวัสดีกราบสวัสดี FC และท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับผมมื้อนี้ก็กลับมาพบกันอีกคือเก่าครับผมกับช่องทองพูน Channel ครับมื้อนี้บ่าวต้องพูนพาท่านผู้ชมครับผมและ FC ทุกท่านมาติดตามเรื่องราวความฝันเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวด วันที่ 30ธันวาคม 2566นี่ครับผมกับพ่อเป็ดของเฮาครับพ่อเป็ดเพิ่นฝันดีครับผมเมื่อคืนนี่ฝันว่ามีผู้หญิงย่างผ่านหน้าบ้านครับผม บอกเลข3ตัวจะๆครับผมท่านผู้ชม และตัวเลขตัวนั้นจะเป็นตัวใดความฝันของพ่อเป็ดของเฮาจะเป็นแนวใดก็ฝากท่านผู้ชม ติดตามไปพร้อมๆกับบ่าวทองพูนเนาะครับ ครับผมแต่ก่อนจะไปฟังเรื่องราวความฝัน เพื่อเป็นแนวทางที่ดีในงวดนี้ก็ฝากท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวทองพูนนำเลยนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปครับผมครับผมตอนนี้คุณพ่อเพิ่นกำลังถ่ายอยู่ครับผม เตรียมพร้อมจะบอกเรื่องราวความฝันเพื่อเป็นแนวทางดีๆให้กับท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันแล้วครับผมไปครับไปติดตาม แนวทางดีๆกับพ่อเป็ดในงวดนี้กันครับผมว่าคุณพ่อเพิ่นจะมีตัวเด็ดตัวดีตัวใดมาฝากท่านผู้ชมครับผมไปครับ
สวัสดีค่ะ คุณพ่อเป็ดค่
เออโชคดี
สวัสดี
ะ
โชคดีเออ
ครับพ่อเป็ดครับ สวัสดีครับ
เออโชคดี
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวนิ้งพารวย
ทองพูน Channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับพ่อเป็ดเนาะค่ะ
ครับ
อ่า
ในงวดวันที่ 30ธันวาคม 2566 ค่ะเป็นคลิปที่สองเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
ทีที่สอง
คุณพ่อฝันมื้อใดเนาะนี่
พันก่อน
อันเมื่อก่อน
ฝันเมื่อก่อนเป็นวันที่ 25เนาะค่ะ
วันที่สิบ ยี่ห้าครับผม
ดีอยู่
ค่ะ คุณพ่อฝันจังใดเว้าสู่ฟังหน่อยค่ะ
พันว่าจะไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ของนั้นเขาท้ายลอตเตอรี่ขอให้มัน
อืม
อันบ่ค่อยได้ยินปานใดค่ะ คุณพ่อ
ก็ได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้งวดว่า
ฝันจนได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้
เออซื้อไว้แล้ว
ค่ะ
ฝันอย่างไรล่ะคุณพ่อจนได้ซื้อลอตเตอรี่
เขาเขามาบอกคือกันนั่นล่ะ
ฝันเขามาบอกเลยนี่
อ่า
ตัวไหนละบัดนี่
ไม่ยิ่งเขายางว่านี่นี่
อืม
เขาว่าเรื่องเลขเขาว่าเลขงวดนี้เขาว่ามันสิมีแปดสองหานะ
งวดนี้สิมีแปดสองห้า
เออนะแปดสองหาแปดสองหาคนนะ
เขา เขาบอกสามตัวเลยบ่
ตามโตเลยเลยซื้อลอตเตอรี่ไว้บ้านะ
ครับ
โอ้
ซื้อไว้ว่าหันซื้อว่านเนี่ย
ค่ะ
ครับ
บ้านเลยบ้านก็เลยซื้อรถลงแต้มหนึ่งว่าซื้อซื้อเจ็ดสองหาบ้าน
ครับซื้อเจ็ดสองห้า
ค่ะ
เออ มันลดลงแต่เห็นรถมานะรถสี่ล้อมันแล่นมาแล่นมาล้อบ่มีมีล้อสองล้อนะมาหงายท้องให้มึงแล่นแข้งแข้งมาเห็นสองล้อทั้งไตทั้งเทิงมันมีล้อกัน
อืม อืม
ค่ะ
รถสี่ล้อมันเหลือสองล้อด้วยนั่นนะ
ค่ะ
เลยซื้อรถลงมาแต้มหนึ่ง
ค่ะ
เลยซื้อเจ็ดสองหา
ครับ
ซื้อเจ็ดสองห้า
แต่ว่าเขาบอกแปดสองหานั่นล่ะ
ค่ะ
บานนี้เลยก็พันหน่อยก็ย่างไปนี่ไปของานคน เห็นผู้สาวสองคน มีเฮือนอยู่สองหลัง
บาดนี้ก็มาฝันบ่หรือจั่งใด
พันนั่นแหละ
อ๋อ ฝันต่ออีก
เออพันในปืนนั่นละนี่
ค่ะ
ต่อกันเลยวันนี้
ค่ะ
มาก็ไปเห็นเฮือนผู้คนนั้นกำแพงน่ะเป็นแถวเลยในกำแพงวัด
โอ้
แต่ว่าผีนั่นล่ะแต่ว่ามันแม่นวัดดอก
ไปเห็นเรือนคนอยู่ในกำแพงวัด
เออคือกำแพงวัดนี่นะมันเป็นแถวอยู่
อืมครับ
แต่เรือนเป็นแถวเลยค่ะกำแพงนี่
เป็นแถวเออข้างๆมันเป็นสองเป็นสองเป็นสองคือนี่นะคือเสานี่
โอ้ ค่ะ
มันเป็นกำแพงวัดน่ะ
ห่วย ก็มีแต่ผีนั่นแหล้วแนวเนาะ
ผีบ้านนี้ก็เลยย่างแน่มึงมันย่างมาสองเขาคนย่างมามาเฮือนคนเฮือนสองหลังอยู่หั่นมีสองคน
ค่ะ
ครับ
คนละหลัง
ครับ
มันก็บ่ถามเลยย่างไผย่างมันน่ะผีเนาะมันบ่ถามคนเด้
ครับ
ค่ะ
มันก็ย่างไปโอ้ยเฮือนละเฮือนก็บ่มีคนละเฮือนก็มีคน เห็นผีในวัดนี่ละ
ค่ะ
เห็นในกำแพงนี่ละ
อืม
เลยบาดเลยก็มาเล็กน้อยมาว่านก็ซื้อเลขไว้ว่านนี่
อืม
อืม
ซื้อเลข825ไว้
ครับ
ค่ะ
มันเลย825มีเลยเอา725ลงแต้มหนึ่งว่ะ
ครับ
อืม เพราะว่าเห็นรถขี่มาล่ะ
เออบ่มีคนเด้
มาขวมอยู่นี่
รถบ่มีคนเด้รถ
อืมแล่นมาซื่อๆนี่
โอ้แล่นมาซื่อๆแล้วมาขวมบ่คะ
แล้วว่าซื้อบ่มีคนบ่คนแล่นมา บ่ขวมมันแล่นแข้งมา
แล่นสองล้อมาคือจั่งแล่น
อ๋อ
แล่นแข้งมา
อืมแล่นตะแคงมา
สองล้อ
แล่นตะแคงมาแต่ว่าล้อบ่มี
เออมัน มีสองล้ออยู่ใต้พุ่น
มีสองล้อทางใต้
มันเทิงบ่มีมีมีมันมีแต่เผามันนะ
โอ้ ค่ะ
ครับ
เลยซื้อรถลงแต้มหนึ่งนะ
ครับ
อืม ค่ะ
เลยซื้อ
อืม
825บาท
นี่เขาก็บอกเป็นโตมาแล้วก็เอาตัวเขาบอกเนาะคุณพ่อเนาะ
คุณโต เอาตัวเขาบอกนำก็ซื้อรถนำลงนำ
ค่ะ ซื้อรถลงนำเนาะ
เออ
ค่ะก็บ่ต้องไปตีเพิ่มเนาะค่ะ
เออ นี่เขาทาย
ใช้คุณพ่อซื้อตัวใดมาโชว์หนะครับ
ค่ะ
เขาก็ทาย
โชว์แหน่ค่ะคุณพ่อ
เขาก็ทายไปนี่
นี
ยกขึ้นอีกแหน่อีกแห่น่คุณพ่อยกขึ้นอีกแหน่ค่ะ
นี่คุณพ่อซื้อไปแล้วครั้บ
โอ แปดหนึ่งสามเจ็ดสองห้าเนาะค่ะ
สองใบครับผม
อ่า
อันนี้สิบสองสิบสองล้านนะครับ
จักใบคะคุณพ่อ
สอง
นี่ครับสิบสองล้านนี่
สองใบสิบสองล้านเนาะค่ะคุณพ่อ
สิบสองล้านครับผม
เอาทายไปก่อนนะ
ครับ
ค่ะ
ตัวเลขคุณพ่อเพิ่นก็ซื้อไปแล้วนะครับผม
ก็ขอให้โชคดีได้รางวัลสิบสองล้านเนาะค่ะ
แปดหนึ่งสามเจ็ดสองห้าครับผมตัวเลขคุณพ่อนะครับเนาะแปดหนึ่ง
อืม
อืม
สามเจ็ดสองห้าครับผม
ค่ะ
ครับ
เป็นตัวเลขที่สวยงามเนาะค่ะ
นี่ครับ ครับ
อืมเลยงามอยู่เลย
ครับ
ค่ะ
อ่ะคุณพ่อลงได้ครับ
เป็นตะเขาอยู่หัว
เอาลงได้ค่ะ
คุณพ่อครับ
คุณพ่อค่ะ
อ่า
เป็นตาเขาอยู่หัว
อืม คุณพ่อสิเอาสิบสองล้านตัวนี่งวดสิมานี่
ครับสิบสองล้านครับสิบสอง
อ่า
ค่ะ
พันธนีละมีแต่พันธนีละเลย
ล้าน นี่แหละครับ
ฝันสั้นๆเนาะค่ะ
ซื้อลอตเตอรี่นี่แหละครับ
อืม
มันจังได้หลายครับ คุณพ่อ
อ่าซื้อแล้วเพราะว่าเห็นมันชัดเจนได้สื่อนะนี่
ครับ อืมครับ มันชัดเจนแฮง
ค่ะ
มันก็ทำก็ซื้อเรา
จังไดก็ครับอันมีผู้หญิงย่างผ่านทางแล้วเพิ่นเพิ่นเพิ่นบอกขึ้นมาแม่นบ่ครับ
ค่ะ
เอาคนนั้นเลขมันแปดสองหาคนน่ะมันก็ยาวหันหัน
อืมเพิ่นย่างไปเพิ่นก็ย่างไปเลย
มาหันหันก็กลับมาอีก
ครับ
มันก็บอกว่าไปเลยบัดนี้
ย่างกลับไปแล้วก็ย่างกลับมาอีก
อืม บาดนี้ผู้หญิงนี่เป็นลักษณะจั่งใดคุณพ่อ
ไปพุ่น คนขาวๆดอกคนใส่สูทขาวๆอ่าผู้หญิงคนประมาณ20
ใส่ชุดขาวบ่คะ
30ปีนี่นะ
อ๋อ แต่หั้นใส่ชุดขาว
อ่าใส่เสื้อขาวใส่เสื้อขาวอยู่ผ้าสีมันสีแดงผ้าคือสีแดงนี่
โอ้เสื้อสีขาว ซิ่นผ้าถุงสีแดง
อ่า
ย่างเว้าพึมพำพึมพึมมา
ย่างมาว่าพอดีก็รถมาพอดีรถมันยาวมาพุ่นรถแล่นมาพอดีรถนั่น
ครับ
แล้วเนี่ยเขาคนบ่มีรถ
อืม
มีแต่รถซื่อๆ
ค่ะ
ครับตัวเลขนี่ก็บ่ต้องตีจากความฝันเนาะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นให้มาแล้วสามตัวครับ
เพิ่นให้มาแล้วสามตัวแปดสองหาตัวเด็ดมัน
ค่ะ
แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมหรือ FC ท่านใดต้องการจะตีเพิ่มก็บ่เป็นหยังครับผมเพราะว่าตัวเลขคุณพ่อเพิ่นก็ได้มาแล้วครับผม
เออ แต่ว่าบ่ซื้อก็แต่ว่าคนซื้อรถลงมานี่คนเจ้าของเพิ่นว่านะ
ถ้า ครับ ครับ ถ้าท่านใด
ค่ะ
ต้องการตีเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับผมตีเพิ่มเติมได้ครับเพราะว่าแต่ละคนตีตัวเลขบ่คือกันเนาะครับ ครับผม
ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของคุณพ่อเป็ดเนาะค่ะ ที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟัง
อา
ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับคุณพ่อเบิดสุขูสุคนค่ะ
เออ
ในงวดวันที่ 30 ธันวาคม 2566 นี้เนาะคุณพ่อเนาะ
เออ เออต้อนรับปีใหม่เบิ่ง
ค่ะต้อนรับปีใหม่เนาะคุณพ่อ
อา
ค่ะ ขอบคุณคุณพ่อหลายๆค่ะบ่แพงตัวเลขขอบคุณค่ะ
อา โชคดีๆเออ
ขอบคุณครับ ขอบคุณพ่อครับ ขอบคุณครับครับผมหลังจากได้ฟังเรื่องเล่าวความฝันแนวทางดีๆครับผมกับพ่อเป็ดของเฮาครับบาดนี้บ่าวต้องพูดก็จะได้มาสรุปตัวเลขของพ่อเป็ดเนาะครับเนาะให้กับท่านผู้ชมและ
สวัสดีครับ
FC ทุกท่านได้เบิ่งกันเนาะครับว่าตัวเลขของพ่อเป็ดที่เพิ่นให้มามีตัวใดแหน่ครับผม ครับผมสำหรับตัวเลขของพ่อเป็ดที่เพิ่นฝันว่าได้ยินเสียงผู้หญิงครับผมเสียงผู้หญิงก็น่าจะเป็นผีเนาะครับเนาะเพราะว่าถ้าในความฝันถ้าเฮาบ่รู้จักหน้าค่าตากันก็ถือว่าเป็นผีเนาะครับเนาะเป็นผีครับผีผู้หญิงมาย่าง ผ่านหน้าบ้านละห้องบอกเลขครับผม 825 825 เพิ่นว่าครับ ส่วน 725นี่ก็เป็นเลขที่ลอตเตอรี่ของพ่อเพิ่นซื้อไว้นะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นหา 825บ่ได้เพิ่นหาได้แต่725ครับผมนี่ก็ 725 ครับผม เพิ่มเติมเนาะครับเนาะนี่ก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 30 ธันวาคม 2566 ครับผม ของพ่อเป็ดของเฮาครับ ครับผมคลิปนี้บ่าวต้องพูดก็ขอลาไปก่อนครับผมคลิปหน้าพอกันใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้บ่าวต้องพูดนำด้วยนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต้องพูดหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปครับผม ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของทองพูน Channel ครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานสุขุสุขคนได้รางวัลใหญ่สุขุสุขคนครับคลิปนี้บ่าวต้องพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าพบกันใหม่ขอบคุณที่เข้ารับชม ช่องทองพูน Channel นะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ